อย่างที่สองที่สั่งมาจากรอบนี้นะ ก็จะมีกล่องใส่ Nintendo Switch ก็คือตัวผมไม่มี Nintendo Switch ก็จริงแต่ด้วยความยาวของตัวนี้ความยาวความกว้างของ Nintendo Switch อะ มันเหมาะกับอุปกรณ์ที่ผมอยากเอามาใส่มาก คือตอนนี้ผมแบบมีมือถือเครื่องนึงไว้เล่นเกมใช่ไหมแล้วแบบ คือไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากเล่นเกมก็เลยแบบเก็บไว้แบบพกพาสะดวกสะดวกดีกว่าอะไรอย่างนี้ ห่อมาอย่างดีของมาเริ่มเดี๋ยวให้แมวไปเล่น แมวได้ลังเล่นแล้วหนึ่ง ลังลงไป ยาวดีแท้
แม่จะเอานี่ไปอายัดเครื่องแม่
ยาวสวยเลยอะไรฮะมีลูกอมแถมมาให้ด้วย
มันจะไปหา
<laughs> สวยงาม ตัวนี้ครับคือเท่าที่ดูใช่ไหมมันใช้กับจอยที่แบบ ที่ด้ามจับอ่ะมันใหญ่กับ Nintendo Switch มากขึ้นใช่ไหม ตัวโดบอะไรสักอย่างไม่ใช่ตัวโดบตัวนี้มีเคสมีหูถือด้วยไหนเปิดดูซิ เว็บอันนี้ รู้สึกจะเป็นที่ใส่ตลับเกม อันนี้ก็ไว้กันอันนี้ไว้เป็นตัวที่กันตัวเครื่อง ที่กัน เคสอันนี้ก็ใส่อะไรได้จิปาถะนิดหน่อย โอเคซิปใช้ได้มีปัญหาครับ <laughs> นึกว่าจะแตก โอเคกำมะหยี่ อ่ะลงมา แต่ดูทรงแล้วผมต้อง เอ้ยได้ปะวะ ลองแบบนี้ดิ เกรงว่าได้แต่ไม่แนะนำแบบนี้นะ ติดเลย หนาไปติดเลย แค่แป๊บ สิบ <laughs> โอเคอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าให้มันตุงจำไว้อย่าให้มันตุง อึ๊บอึ๊บ ก็ อย่างที่ว่านะมันทำมาเพื่อ Nintendo Switch มันไม่ได้ทำแบบมาเพื่ออุปกรณ์อื่น แต่แบบ อย่างนี้ก็ได้ <laughs> อย่างนี้ก็ได้โอเคอึ๊บกำลังดีกำลังดี อย่างนี้ต้องไปหาที่ใส่พัดลมแยกต่างหาก ตุงไปไม่ได้ ก็เธอต้องหาที่ใส่พัดลมแยกก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าทุกวันนี้พกไปพกมาก็มีกล่องอื่นอยู่ <laughs> อ่ะลงตัว <laughs> โอเค แบบนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วครับ มีอุปกรณ์ขนาดนี้ อีกหน่อยผมต้องหา Nintendo Switch มาซื้อแล้ว โอเค สมมติแบบยกไปยกมา เกาะแกะออกมาเล่น โอเค ก็เท่านี้ก็คือตอบโจทย์ผมได้แล้วพกพาได้มีที่เก็บนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ไว้ใส่อัดไว้ใส่สายชาร์จ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ปล่อยไว้เงี้ยเป็นที่กั้น โอเค กล่องคือดีงามเลยครับผม ก็ ถือว่าน่าพึงพอใจมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณร้านลูกอมด้วยนะ <laughs> โอเค วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย